ในที่สุดก็ถึงคิวของสุดยอดเซนเตอร์ที่ชาวไต้หวันนะครับยกย่องให้เป็นเซนเตอร์ที่แทบจะเก่งที่สุดแล้วมั้งนั่นก็คือคิวของ Ben Wallace นั่นเองครับโอ้โหพละกำลังมหาศาลนะผู้ที่บล็อกแช็คของเรานั่นเองคลิปนี้เรามาดู Ben Wallace กันดีกว่าครับว่า Ben Wallace เนี่ยมันเก่งขนาดไหนเนาะทำไมชาวไต้หวันเขาถึงให้เป็นเซนเตอร์ที่มันเก่งขนาดนั้นก่อนจะไปดูนะครับเราไปดูสปอนเซอร์ร้านเติมเกมราคาถูกของผมกันครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dunk City Dynasty อยู่ที่สะดวกและรวดเร็วผมขอแนะนำร้าน Double P Shop บริการรับเติมเกมครับปลอดภัยไร้ refund และที่สำคัญถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับลิงก์รายละเอียดอยู่ใต้คลิปเลยครับผมมาดูที่ status ของ Ben Wallace กันครับ Ben Wallace นะครับผมจะขอเทียบกับกาซอแล้วกันนะครับกาซอเทียบกับกาซอนะครับ Ben Wallace นะครับมีค่าการ dunk อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับเยอะมากนะค่อนข้างเยอะเลยนะครับเยอะมากกว่ากาซอประมาณห้าแต้มนะครับเกือบหนึ่งร้อยสี่สิบนะค่า dunk นะครับถ้าดันดีๆนี่ผมว่าไปหนึ่งร้อยห้าสิบได้เลยนะเนี่ยแล้วก็ค่า layup นะครับพวกนี้ไม่ต้องสนก็ได้มั้งค่า layup shoot ใกล้สองแต้มสามแต้มนะครับแล้วค่า dribble นะเราไม่ต้องสนใจก็ได้มั้งครับ <laughs> แต่ที่น่าสนใจนะครับอีกอันหนึ่งก็คือค่า steal ครับค่า steal ของ Ben Wallace นะครับอยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดเลยนะเยอะมากนะครับค่า steal ของ Ben Wallace คือค่อนข้างเยอะเลยครับเยอะกว่ากาซอแบบมากๆเลยนะเป็นเซนเตอร์ที่แบบมีค่า steal ที่สูงนะครับเออเพราะว่าเขามีท่า steal ด้วยเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอ่ะมาดูที่ค่าเกมป้องกันดีกว่าครับข้ามไปเร็วๆเลยเนาะค่าเกมป้องกันเนี่ยเยอะอยู่แล้วนะครับเป็นเซนเตอร์สายป้องกันเนาะมีค่าป้องกันนะครับค่าบล็อกนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าเลยครับเยอะมากนี่คือค่าพื้นฐานนะเนี่ยเกือบหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วครับถ้าบวกแอตติบงติบิวอีกผมว่าโอ้โหบล็อกทะลุโลกมากนะครับแล้วก็ค่าการ rebound ครับแอบดีกว่ากาซอนิดนึงนะครับแต่ก็ใกล้ๆกันเนาะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับส่วนค่าการ contest ครับค่า contest ก็เยอะขึ้นมานิดนึงครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเนาะแล้วก็ค่าการ pass นะครับแอบน้อยกว่ากาซออีกนะค่าการ pass อยู่ที่หกสิบเก้าเท่านั้นนะครับก็เป็นเซนเตอร์เนาะก็ส่งบอลแย่หน่อยนะครับส่วนค่า vertical นะครับเยอะมากค่า vertical ของเบนคือเยอะมากนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเลยนะครับโอ้โห นี่คือค่าพื้นฐานที่เขามีมาให้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเลยเออแล้วก็ค่า movement นะครับค่อนข้างสูงครับอยู่ที่เจ็ดสิบหกเลยครับเป็นเซนเตอร์ที่โอ้โหเกมรับแน่นมากนะครับ vertical ก็เยอะ rebound ก็เยอะนะครับบล็อกก็เยอะโอ้โหเป็นตัวที่เข้าใจแล้วว่าเก่งเกมรับจริงๆนะครับต่อไปครับค่า consistency ครับก็ไม่แย่ consistency ก็อยู่ที่เก้าสิบสามครับก็ค่อนข้างเยอะนะครับเออแล้วก็ค่า strength ครับค่า strength ก็ค่อนข้างสูงเลยอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับเยอะกว่ากาซอขึ้นมาแบบเกือบยี่สิบเนาะเอออันนี้ดีมากนะครับตัวเขาแข็งแข็งจัด เป็นเซนเตอร์ที่แข็งมากนะครับเก่งเกมรับจริงๆ status เนี่ยเราเห็นได้ว่าเป็นเกมรับจ๋าๆเลยนะครับไปเราไปดูที่ skill ดีกว่าครับว่า Ben Wallace มี skill อะไรที่น่าสนใจบ้างเนาะ skill แรกครับ skill ultimate ครับ skill ultimate เนี่ยของ Ben Wallace จะงงๆนิดนึงนะครับ ulti ของ Ben Wallace นะครับจะเป็น ulti เกี่ยวกับการ buff ครับจะเปิดใช้งานได้ก็ต่อเมื่อมีเกินสามร้อยแต้มขึ้นไปครับแล้วหลังจากเปิดใช้งานแล้วนะครับจะลดลงไปหกสิบแต้มต่อวินาทีครับคือลดลงไปเรื่อยๆหกสิบ หกสิบไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เอฟเฟกก็คือเมื่อเราเปิดใช้ ulti นะครับภายในระยะห้าเมตรจากห่วงนะอัตราการต้านทานการชนครับอัตราการต้านทานสกรีนครับจะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับว่าจะต้านทาน block out ด้วยหรือเปล่านะครับเออแต่เปิดปุ๊บคือต้านทาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็คือจะไม่ชนแน่นอนจะไม่ชนไม่โดนสกรีนแน่นอนนะครับแล้วก็ผู้เล่นที่อยู่ในระยะ หนึ่งจุดเก้า เมตรจากตัวของเบนนะครับเป็นเป้าหมายของการส่งบอลครับผู้เล่นคนนั้นจะไม่สามารถเคลื่อนที่หรือว่าใช้ skill ได้ครับในระหว่างที่เบนเปิดวง ulti อยู่นะครับแต่ว่าเป็นระยะเวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับมันไม่ได้ล็อกไว้ตลอดเนาะจะเป็นเอฟเฟกต์แบบวงรอบตัวฝ่ายตรงข้ามแบบนี้เลยนะครับสมมติฝั่งตรงข้ามนะครับจะส่งบอลให้ตัวที่อยู่ใกล้ๆเบนนะครับเบนจะทำการล็อกขาไว้เลยนะครับแล้วก็ใช้ skill ไม่ได้ด้วยนะพวกพอพีเนี้ยใช้ skill ผลักเผกอะไรไม่ได้นะครับวิ่งพุ่งอะไรแบบเนี้ยใช้ไม่ได้เลยนะครับเออแต่มันไม่ได้ล็อกค้างไว้นะครับมันล็อกแป๊บเดียวครับประมาณวิหนึ่งได้นะเออประมาณนี้นะครับถ้าเปิด ulti ไว้นะจะสังเกตเห็นว่ามันจะเป็นวงใต้เท้าฝั่งตรงข้ามนะครับที่กำลังจะได้บอลนะที่เป็นเป้าหมายของการส่งบอลนะครับมันจะเป็นวงแบบรอบๆนะเออจังหวะนั่นแหละนี่คือจังหวะที่เดินไม่ได้ใช้ skill ไม่ได้นะครับแล้วมันจะมีอีกอันนึงครับก็คือระยะภายใน ห้า เมตรจากห่วงนะครับก็คือจากแป้นบาสเนี่ยจนถึงเส้น ห้า เมตรนะครับจะมีอีก skill หนึ่งขึ้นมาครับก็คือในระหว่างที่เบนนะครับเปิด ulti ไว้ครับเบนนะครับสามารถกด ulti อีกครั้งหนึ่งครับเพื่อปิด ulti แล้วเบนจะทำการพุ่งแล้วก็หยุดตัวถือบอลได้ครับและยิ่งเปิด ulti ไว้นานเท่าไหร่นะครับจะยิ่งมีโอกาส steal ตบบอลหลุดได้สำเร็จมากขึ้นครับสามารถปิด ulti แล้วก็หยุดตัวถือบอลอยู่ได้นะครับยิ่งเปิด ulti ค้างไว้นานเท่าไหร่ก็จะยิ่งตบบอลหลุดได้ง่ายขึ้นนะครับ skill นี้เนี่ยใช้ได้แค่ภายในระยะ ห้า เมตรจากห่วงเท่านั้นนะครับวิ่งไปใช้เส้นสามแต้มไม่ได้นะครับเออวิ่งไปกดปิด ulti steal เส้นสามแต้มไม่ได้นะครับต้องอยู่ในระยะ ห้า เมตรจากห่วงเท่านั้นนะครับมีเท่านี้ครับ skill ulti ของเบนเนาะเป็น skill คล้ายๆกับ steal นะเออคล้ายๆกับ steal นะครับ feel แบบล็อกดาวน์ใต้แป้นไว้เลยนะเออแบบใต้แป้นนี่ก็คือเบนคุมอยู่อะไรอย่างนี้นะเออเท่นะครับไปดูกันที่ skill passive ครับต้องบอกเลยว่า passive ของเบนมีเยอะมากโคตรเยอะเลยนะครับเป็น passive อะไรก็ไม่รู้แบบเต็มไปหมดเลยนะครับอ่ะเรามาค่อยๆฟังไปแล้ว อันแรกครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะทำคะแนนภายในระยะ สาม เมตรจากห่วงครับระยะการบล็อก layup แล้วก็การบล็อกการยิงของเบนนะครับจะเพิ่มขึ้นอย่างมากครับแล้วก็จะเพิ่มระยะการบล็อกท่า dunk ขึ้นเล็กน้อยครับมันจะขึ้นเป็นรูปโล่นะครับบนหัวเราแบบนี้เนาะก็คือพอรูปโล่ขึ้นปุ๊บระยะการบล็อกของเราจะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับการบล็อก layup การบล็อกยิงเนี่ยจะบล็อกได้ไกลขึ้นนะครับส่วนการบล็อกท่า dunk ก็จะเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งนะครับอันต่อมาครับเมื่อเบนนะครับทำคะแนนในระยะ สาม เมตรจากห่วงครับระยะการโดนบล็อกของเบนเนี่ยจะเพิ่มขึ้น ฟังไม่ผิดครับระยะการโดนบล็อกของเบนจะเพิ่มขึ้นครับอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าคืออะไรนะครับเหมือนจะเป็น passive แบบ debuff ตัวเองหรือเปล่าคือแบบเอาไว้กันว่าเบนมันโกงเกินอะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> ไม่รู้นะไม่ชัวร์เหมือนกันก็คือตอนเบนนะครับเข้ามา dunk ใกล้ๆนะระยะการบล็อกของคนที่มาตบเราครับจะเพิ่มขึ้นอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะครับช่างมันนะครับข้ามไปอันต่อไปเลยครับไม่มีเยอะมากอันต่อมาครับภายในระยะ ห้า เมตรจากห่วงครับโอกาสที่เบนจะทำการ dunk นะครับจะเป็น หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับก็คือไม่ติดเป็นท่า shoot ไม่ติดเป็น layup ไม่ติดเป็นท่าเอ๋อแน่นอนนะครับกด dunk ปุ๊บมันจะ dunk ให้เลยนะครับมันจะไม่ติดท่าเอ๋อเนาะเออบางทีแบบมันจะเป็น force shot เป็นอะไรแบบท่าแฟนซีทั้งหลายครับเออมันจะกดยากเนาะ feel คล้ายๆของเวนเนาะที่แบบว่าจะ dunk แฟนซีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับเบนก็คือจะเป็น dunk ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับอันต่อมาครับเมื่อทีมเราป้องกันการบุกได้นะครับทั้งทีมเราครับจะเพิ่มแต้ม ulti ขึ้นเล็กน้อยครับก็คือเมื่อเราแบบไปทีมเรานะทั้งทีมเลยนะครับรบกวนได้ steal ได้ชนหยุดได้อะไรพวกนี้ครับทีมทั้งทีมเราจะได้แต้ม ulti เพิ่มขึ้นเล็กน้อยหมดเลยนะครับยังมีอีกอันครับเมื่อทีมเราป้องกันได้สำเร็จครับค่าแต้ม ulti ของเพื่อนร่วมทีมเราครับที่ได้บอลมานะจะเพิ่มขึ้นอย่างมากครับไม่ว่าจะตบได้แล้ววิ่งไปเก็บนะครับหรือว่า steal บอลแล้วบอลติดมือมาอะไรประมาณนี้ครับค่าแต้ม ulti ของคนที่ได้บอลมาครับที่ป้องกันแล้วได้บอลมาจะเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยครับแต่ถ้าทั้งทีมเรานะครับป้องกันจนหมด shot clock ฝั่งบุกได้ครับค่าแต้ม ulti ทั้งทีมเราก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากครับและทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมานะครับก็คือเราสามารถป้องกันได้สำเร็จนั่นเองในรอบบุกถัดไปของเราครับความเร็วในการเคลื่อนที่ความเร็วในการส่งบอลอัตราความสำเร็จต่างๆของทั้งทีมเราครับจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยด้วยครับโหดมากนะครับถ้าเราสามารถป้องกันได้รอบบุกถัดไปของเราก็คือทีมเราจะวิ่งเร็วขึ้นส่งบอลดีขึ้นอัตราความสำเร็จอะไรเพิ่มเยอะขึ้นเก่งมาก buff โคตรโหดเลยนะครับถึงเบนจะเป็นตัวที่ทำแต้มยากหน่อยนะครับเอออาจจะทำแต้มยากหน่อยนะยิงไม่ได้ยิงสามไม่ได้แต่ว่า buff ให้เพื่อนโหดมากทั้งแต้ม ulti เอย buff status เอยคือโหดจัดนะครับ <laughs> passive ก็มีเท่านี้ครับไม่มีเท่านี้อ่ะแม่งเยอะมากนะ <laughs> แม่งเยอะจริงผมเชื่อละแค่นี้ก็รู้สึกว่ามันเก่งแล้วนะครับเออต่อไปเราไปดูที่ skill ที่หนึ่งกันดีกว่าครับ skill ที่หนึ่งครับ skill การ rebound ครับเมื่อเบนนะครับทำการแย่ง rebound ครับค่าการแย่ง rebound ของเบนจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับและความน่าจะเป็นในการถูกบล็อกในการ rebound เนี่ยจะลดลงเล็กน้อยครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามครับยิงพลาดครับค่าการแย่ง rebound ของเบนจะเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยครับอันนี้ก็ดีนะเออเอาไว้พลิกเกมได้นะครับต่อไป skill ที่สองครับ skill การบล็อกครับระยะการบล็อกปกติของเบนนะครับคือสองร้อยเจ็ดสิบองศาครับโอ้โหโหดจัดนะครับบล็อกตรงไหนก็ช่างนะครับจะเป็นสองร้อยเจ็ดสิบองศาทั้งหมดนะครับแล้วก็ภายในระยะสามเมตรจากห่วงนะครับจะเป็นสามร้อยหกสิบองศาทันทีครับระยะบล็อกและความเร็วในการฟื้นตัวกลับหลังจากบล็อกเสร็จแล้วนะครับจะเพิ่มขึ้นอย่างมากครับก็คือบล็อกได้ไกลขึ้นนะแล้วก็เวลาเบนบล็อกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะฟื้นแอนิเมชันเร็วขึ้นนะครับก็คือวิ่งไปเก็บบอลต่อได้นั่นเองเนาะคล้ายๆกับ เจ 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 นะครับแล้วก็มี skill เพิ่มเติมอีกนิดนึงครับก็คือทันทีที่เบนนะครับบล็อกแล้วก็ลงพื้นครับเบนสามารถกระโดดต่อเนื่องได้ทันทีครับและจะใช้ต่อไม่ได้อีกเป็นเวลาสามสิบห้าวินาทีครับบล็อกครั้งแรกว่าวปุ๊บเราบล็อกต่อได้เลยนะครับครั้งที่สองแบบต่อเนื่องนะครับเออมี cooldown อยู่สามสิบห้าวินะท่านี้นะครับต่อไป skill ที่สามครับ skill การวิ่งครับในรอบป้องกันครับความเร็วเคลื่อนที่ในรอบป้องกันนะครับภายในสามวิครับจะเพิ่มค่าการแย่ง rebound เพิ่มขึ้นด้วยครับและอัตราการป้องกันสกรีนครับจะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญครับและในขณะที่กด skill นี้นะครับเพื่อนร่วมทีมเราครับในระยะ สองจุดห้า เมตรจากตัวของเบนครับจะวิ่งเร็วขึ้นด้วยเล็กน้อยครับเป็นเวลาสามวิครับโอ้โห เพื่อนวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับเวลาเบนกดวิ่งเร็วเนาะในรอบป้องกันนะครับสกิลวิ่งก็ดีนะครับแต่ต้องอยู่ใกล้ๆเบนนะถึงจะได้วิ่งเร็วด้วยนะครับต่อไปสกิลที่สี่ครับสกิลการ dunk ครับเบนนะครับจะทำการ dunk อย่างรวดเร็วครับภายในระยะสามเมตรจากห่วงครับแล้วก็มีเพิ่มเติมนะครับก็คือหลังจากที่เบนนะครับทำการปั๊มนะครับหลอกคู่ต่อสู้ให้กระโดดได้แล้วครับอัตราความสำเร็จในการ dunk นะครับและอัตราการต้านทานการบล็อกครับจะเพิ่มขึ้นอย่างมากเป็นระยะเวลาสั้นๆครับเออก็คือจะบล็อกยากขึ้นนะถ้าเขาโดดได้แล้วเนาะแล้วก็มีสกิลเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับในรอบเกมบุกนะครับเบนจะสามารถ putback dunk ได้ครับในระยะสองเมตรจากห่วงครับและท่านี้นะครับจะเพิ่มอัตราความสำเร็จในการ dunk แล้วก็อัตราการต้านทานการบล็อกขึ้นด้วยนะครับเมื่อเพื่อนร่วมทีมเรายิงโล่งๆแล้วพลาดนะครับไม่ลงเนาะเป็น putback ที่ดีนะครับไว้ตามเก็บงานให้เพื่อนได้เนาะต่อไปครับสกิลที่ห้าครับสกิลการกดป้องกันกับ block out นั่นเองครับมีสองสกิลนะสกิลนี้อันแรกครับเมื่อกดป้องกันนะค่าความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็อัตราการชนหยุดท่าเลี้ยงครับจะเพิ่มขึ้นอย่างมากครับเมื่อเวลาเรากดป้องกันค้างไว้เนาะแล้วก็อันที่สองครับก็คือการ block out นั่นเองครับเมื่อเบนนะครับกด block out ครับอัตราความต้านทานการ block out นะครับจะเพิ่มขึ้นอย่างมากครับในช่วงเวลาสั้นๆเนาะและโอกาสที่จะโดน block out นะครับจะลดลงเล็กน้อยครับก็คือโดน block out ยากขึ้นนั่นเองเนาะมีเท่านี้ครับสกิลของเบนง่ายมากมันไปเด็ดที่ passive แล้วแหละเนาะ <laughs> เป็นสกิล buff เบิบอะไรให้เพื่อนเยอะมากนะครับต่อไปเราไปดูที่ talent ของเบนกันดีกว่าครับว่ามี talent อะไรที่น่าสนใจบ้างเนาะไปดูที่ talent ของสกิล ultimate ครับมีทั้งหมดสี่ talent ครับและมีท่าใหม่อยู่ทั้งหมดหนึ่งท่าครับ talent แรกครับจะใช้แต้ม ulti น้อยลงสามสิบแต้มครับจากใช้ทั้งหมดสามร้อยแต้มเนาะจะเหลือสองร้อยเจ็ดสิบครับผมในการเปิดใช้งานนะ talent ที่สองครับจะใช้แต้มต่อวิลดลงสิบแต้มครับจากที่ใช้ลบหกสิบแต้มต่อวินะครับจะเหลือห้าสิบแต้มต่อวิแทนครับก็คืออยู่ ulti ได้นานขึ้นเนาะแล้วก็ talent ที่สามครับจะได้เป็นท่าใหม่ขึ้นมาครับหลังจากเปิด ulti แล้วนะครับจะได้ค่าต้านทานการ block out เพิ่มขึ้นครับและอัตราการชนหยุดมากขึ้นครับอันนี้ก็เหมือนเป็น buff เนาะ buff ให้กับเวลาเราเปิด ulti เนาะก็จะแบบว่าแข็งมากขึ้นนะครับ <laughs> เบนก็จะแข็งมากขึ้นนั่นเองเนาะแล้วก็ talent ที่สี่ครับตอนเปิด ulti อยู่ครับความเร็วในการเคลื่อนที่ของเบนจะเพิ่มขึ้นด้วยครับบวกอีก ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรต่อวิครับต่อไป talent ของสกิล passive ครับมีทั้งหมดห้า talent ครับและมีท่าใหม่อยู่ทั้งหมดหนึ่งท่าครับ talent แรกครับระยะการบล็อกจะเพิ่มขึ้นอีก ศูนย์จุดสอง เมตรครับ talent ที่สองครับอัตราความสำเร็จในการบล็อกนะครับจะเพิ่มขึ้นอีก หกเปอร์เซ็นต์ ครับ talent ที่สามครับเมื่อเราขัดขวางการบุกของฝ่ายตรงข้ามได้แล้วนะครับจะเพิ่มค่าแต้ม ulti เพิ่มขึ้นอีกสิบแต้มครับก็ที่ผมบอกว่ามันจะเพิ่มแต้ม ulti ขึ้นเล็กน้อยเนาะอันนี้ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกสิบแต้มนะครับต่อไป talent ที่สี่ครับจะได้ท่าใหม่ขึ้นมาครับเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับในระยะ สองจุดห้า เมตรจากตัวของเบนครับระยะการบล็อกท่ายิงนะครับจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับและอัตราการรบกวนท่ายิงของเพื่อนเราจะเพิ่มขึ้นด้วยครับโอ้โหอันนี้ก็ดีนะครับถ้าเบนอยู่ใกล้ๆก็คือเพื่อนเราจะบล็อกได้ดีขึ้นเลยนะรบกวนได้เยอะขึ้นด้วยนะครับ talent ที่ห้าครับอัตราการรบกวนท่ายิงของท่าเมื่อกี้นะครับที่ buff เพื่อนนะจะเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับต่อไป talent ของสกิลที่หนึ่งครับมีทั้งหมดสาม talent ครับและไม่มีท่าใหม่เลยเนาะ talent แรกครับจะเพิ่มค่าการแย่ง rebound เกมรับนะครับเพิ่มขึ้นอีกสิบสองแต้มครับและ talent ที่สองครับโอกาสโดน block out ตอน rebound นะครับจะลดลงอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ talent ที่สามครับเมื่อเรา rebound ได้สำเร็จนะครับค่าแต้ม ulti ของเราจะเพิ่มขึ้นอีกสามสิบแต้มครับเจอตาไหนแบบใครสแปมยิงนะครับ ulti เบนขึ้นรัวๆแน่นอนนะครับ ต่อไป talent ของ skill ที่สองครับ skill การบล็อกนั่นเองมีทั้งหมดสาม talent ครับและมีท่าใหม่อยู่ทั้งหมดหนึ่งท่าครับ talent แรกครับจะเพิ่มระยะการบล็อกของเบนครับเพิ่มขึ้นอีก ศูนย์จุดสอง เมตรครับ talent ที่สองครับจะเพิ่มอัตราความสำเร็จในการบล็อกนะครับเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ครับ talent ที่สามครับจะได้เป็นท่าใหม่ขึ้นมาครับเมื่อ passive ของเบนนะครับขึ้นนะก็คือเป็นรูปโล่ขึ้นมานะระยะการบล็อกจากด้านหลังของเบนจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับและเมื่อกระโดดบล็อกรอบที่สองนะก็คือใช้บล็อกต่อเนื่องสองรอบนะครับระยะการบล็อกจากด้านหลังก็จะเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยด้วยเหมือนกันครับสามารถตบหลังได้ไกลขึ้นนั่นเองเนาะต่อไป talent ของ skill ที่สามครับ skill วิ่งเร็วนั่นเองมีทั้งหมดสี่ talent ครับและมีท่าใหม่อยู่ทั้งหมดหนึ่งท่าครับ talent แรกครับค่าความแข็งแกร่งนะครับจะเพิ่มขึ้นอีกสิบสองแต้มครับตอนเราเปิดวิ่งเร็วเนาะจะได้ค่า strength เพิ่มขึ้นอีกสิบสองแต้มนะครับ talent ที่สองครับอัตราการต้านทานสกรีนนะครับจะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับต่อไป talent ที่สามครับจะได้เป็นท่าใหม่ขึ้นมาครับเมื่อผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามครับที่อยู่ใกล้เบนที่สุดนะส่งบอลครับเบนจะสามารถกระโดดไปข้างหน้าได้ครับใช้ได้หนึ่งครั้งต่อรอบป้องกันครับก็คือคล้ายๆกับจิมมี่บัตเลอร์เนาะที่จะกระโดดจ้ำไปข้างหน้าเล็กน้อยนะครับอันนี้จะสั้นกว่านิดนึงนะแต่ว่าใช้ได้รอบเดียวนะครับต่อรอบป้องกันเนาะ talent ที่สี่ครับหลังจากฝ่ายตรงข้ามนะครับที่อยู่ใกล้เบนส่งบอลออกไปครับ cooldown skill วิ่งเร็วของเบนนะจะลดลงอีกหนึ่งวิครับผมไม่รู้นะครับว่ามันแบบจำกัดอะไรหรือเปล่าหรือว่าถ้าถ้าตัวประกบเบนส่งบอลออกไปเรื่อยๆวิ่งเร็วของเบนก็จะลดลงไปหนึ่งวิหนึ่งวิหนึ่งวิเรื่อยๆหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับแต่ว่าแบบโหถ้าเป็นอย่างนั้นนี่คือเบนจะมี skill วิ่งเร็วใช้แบบบ่อยมากนะครับเออค่อนข้างเก่งเลยนะท่านี้นะครับต่อไป talent ของ skill ที่สี่ครับ skill การ dunk ครับจะมีทั้งหมดสี่ talent ครับและมีท่าใหม่อยู่ทั้งหมดหนึ่งท่าครับ talent แรกครับอัตราการต้านทานการถูกบล็อกครับจะบวกขึ้นอีก หกเปอร์เซ็นต์ครับ talent ที่สองครับอัตราการ dunk สำเร็จจะบวกขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ครับ talent ที่สามครับจะได้เป็นท่าใหม่ขึ้นมาครับเมื่อเบนนะครับทำการ dunk นะครับหรือว่า putback นะยิ่งคู่ต่อสู้นะครับอยู่ใกล้เบนมากเท่าไหร่ครับโอกาสการต้านทานบล็อกก็จะยิ่งสูงขึ้นมากเท่านั้นครับถ้ายิ่งตัวประกบอยู่ใกล้เบนเท่าไหร่ก็จะยิ่งบล็อกท่า dunk ของเบนยากขึ้นเท่านั้นนะครับเอออันนี้ก็เหมือนจะดีนะครับนะน่าจะดีนะแล้วก็ talent ที่สี่ครับเมื่อเบนนะครับทำการ putback ครับค่าการแย่ง rebound จะเพิ่มขึ้นอีกสิบสองแต้มครับต่อไป talent ของ skill ที่ห้าครับ skill การกดป้องกันกับ box out นั่นเองมีทั้งหมดสี่ talent ครับและมีท่าใหม่อยู่ทั้งหมดหนึ่งท่าครับ talent แรกครับเพิ่มโอกาสที่ฝ่ายตรงข้ามนะครับจะเลี้ยงชนแล้วก็จับบอลมากขึ้นนะครับก็คือฝ่ายตรงข้ามเลี้ยงปุ๊บชนเราปุ๊บจะเปลี่ยนเป็นจับบอลสองมือทันทีครับจะเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ talent ที่สองครับเมื่อกดป้องกันค้างไว้นะครับเบนจะสูญเสียความเร็วในการเคลื่อนที่น้อยลง หกเปอร์เซ็นต์ครับก็คือเวลากดป้องกันค้างไว้อะปกติแล้วมันจะเดินช้าลงใช่ไหมครับแต่เบนเนี่ยจะทำให้วิ่งเร็วขึ้นเล็กน้อยครับต่อไป talent ที่สามครับจะได้เป็นท่าใหม่ขึ้นมาครับเมื่อเบนนะครับป้องกันการเล่น post up ครับจะมีโอกาสต้านทานการเล่นท่าโพสมากขึ้นครับมีทิปเล็กน้อยนะครับก็คือท่านี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องกดปุ่มป้องกันค้างไว้นะครับตอนโดนโพสใส่เนาะท่านี้มันจะติดให้ตลอดเวลาเลยครับเดิร์กมาชนเราเนี่ยก็มีโอกาสเด้งกลับไปเยอะมากขึ้นนะครับเออไม่ต้องกดป้องกันค้างไว้ด้วยนะท่านี้ดีมากนะครับต่อไป talent ที่สี่ครับตอนเรากด box out นะครับโอกาสถูก box out ในระหว่าง rebound ครับจะลดลงอีก สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสั้นๆครับหมดแล้วนะครับ skill ของเบนง่ายมากมีน้อยมากเลยนะ skill เบนแต่ว่าแบบโหดๆทั้งนั้นเลย เป็น skill buff เอย debuff เอยอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับโอ้โหเยอะมากต้านทานการบล็อกเอยอะไรเอยเต็มไปหมดนะครับท่าการ dunk ก็โหดนะเออเป็นตัวหนึ่งที่แบบโหยผมเชื่อแล้วนะว่ามันแบบอยู่ tier สูงจริงๆครับมันเก่งจริงๆนะต่อไปเราไปดูในเกมกันดีกว่าครับว่าเบนนะครับจะมีท่าอะไรที่มันน่าสนใจบ้างเนาะมาครับมาอยู่ในเกมกันนะผมจริงๆผมก็ไม่รู้จะโชว์อะไรเหมือนกันนะเพราะมันเบนมันไม่มีท่าใหม่เลยนะครับ <laughs> เบนมันไม่มีท่าใหม่เลยครับโชว์ท่า dunk เลยแล้วกันนะส่วนใหญ่เป็นท่า buff อย่างเดียวเลยครับไม่มีท่าใหม่อะไรเลยนะนะครับท่า skill เล่นของเบนมีแค่ dunk แค่นี้ครับมีแค่ dunk กับ putback เลยครับ skill เกมบุกของเบนมีเท่านี้เลยนะเล่นเกมรับอย่างเดียวนะครับอ่ะดูท่า putback ที่หนึ่งแล้วกันนะอ่ะ ฟึบนี่ครับเนี่ยท่า putback เบนเท่นะแล้วก็ท่า dunk นะครับอย่างที่บอกไปเนาะยิ่งตัวประกบอยู่ใกล้เรามากเท่าไหร่ก็จะยิ่งบล็อกยากขึ้นเท่านั้นนะครับเอออันนี้โหดมากนะเซตเคอรี่ทำแต้มนะครับเวลาเซตเคอรี่จะทำแต้มเนี่ยเห็นไหมมันจะมี passive ขึ้นก็คือจะเป็นโล่บนหัวเราแบบนี้นะครับก็คือระยะบล็อกของเบนมันจะไกลขึ้นนั่นเองเนาะ ปึ๊บอันนี้คืออยู่ในนอกระยะนะอยู่นอกระยะสามเมตรนะครับมันก็เลยไม่ขึ้นเนาะ แต่ถ้าอยู่ในระยะสามเมตรเนี่ยครับมันจะขึ้นเป็นโล่เลยเนาะเนี่ยระยะสามเมตรก็คือเนี่ยนะครับเป็นวงที่ผมวิ่งนะเนี่ยครับระยะสามเมตรนะที่มันเขียนสองถึงสามเมตรอันนี้ครับเป็นระยะที่แบบเบนนะครับโหดมากนะฝ่ายตรงข้ามแทบจะแบบว่าทำอะไรไม่ได้เลยนะครับถ้าเบนอยู่ในระยะนี้นะอ่ะแล้วก็ ulti นะครับ ulti ulti อ่ะเบนกด ulti ปุ๊บนะครับจะมีโอกาสเลี้ยงชนมากขึ้นนะ เนี่ยครับเห็นปะมันชนง่ายมากนะแล้วก็เวลากด ulti นะภายในระยะห้าเมตรครับ สามารถกด ulti จิ้มได้นะ เอาใหม่ใหม่อ่ะผมหยุดเอา <laughs> เอาไม่ได้ อ่ะผมหยุดฟึบจริงๆมันต้องเป็นตัวที่ส่งบอลมาแล้วมันถึงจะจิ้มหยุดได้นะครับแต่ถ้าไม่จิ้มนะมันจะเป็น steal เฉยๆนะครับ นี่ครับจิ้มหยุด steal ได้นะ แต่ท่านี้เนี่ยครับก็เหมือนท่า steal ของคาวายของเจสันคิดพวกนี้เลยครับก็คือจำเป็นต้องไม่ติดสถานะอะไรเลยนะ นี่ครับติด นะอันนี้คือมันเป็นตัวถือบอลอยู่ครับมันก็เลยจะทำได้แค่ steal เนาะ โอเคมาร่วงเลยครับเปิด ulti ปุ๊บเซตเคอรี่วิ่งชนผมร่วงเลย อ่าผมให้เซตเคอรี่ยืนเฉยๆแล้วกันนะครับคือเปิด ulti ปุ๊บนะแล้วถ้าอยู่ภายในระยะห้าเมตรนะครับเราสามารถ ปิด ulti อีกที แล้วก็จิ้มได้แบบนี้นะครับนะถ้าเขาอยู่ข้างนอกแบบเนี้ยแล้วเราไปจิ้มแบบเนี้ยไม่ได้นะครับเราจะปิดจิ้มไม่ได้นะเราต้องอยู่ภายในระยะห้าเมตรนะครับอยู่ใต้ห่วงนะมันถึงจะจิ้มได้นะครับเนี่ยเห็นไหมก็คือผมจะให้ไซออนส่งบอลให้เซตเคอรี่นะครับแล้วผมจะเปิด ulti ไว้นะอ่ะผมเปิด ulti ไว้ดีกว่าอ่ะผมเปิด ulti ไว้นะครับดูที่เซตเคอรี่นะผมจะให้ไซออนส่งบอลให้เซตเคอรี่นะครับฟึบ อ่ะเห็นไหมมันจะเป็นวงรอบๆที่เซตเคอรี่นะครับมันจะเป็นวงรอบๆตัวที่เซตเคอรี่เนาะก็คือเซตเคอรี่จะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้และใช้ skill ไม่ได้นะครับ เนี่ยมันจะเป็นวงขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับตอนที่เขาส่งบอลมาปุ๊บเนี่ยผมจิ้มได้นะเห็นไหมครับผมปิด ulti จิ้มได้นะครับ อ่าส่งมาปุ๊บชนก่อนแล้วค่อยตบนะครับเห็นปะถ้าตัวที่เราประกบใกล้ๆอยู่นะครับเป็นเป้าหมายการส่งบอลนะมันจะจิ้มก่อนนะครับนะ ฟึบพุ่งเข้าไปจิ้มแล้วก็ตบนะครับอยู่ภายในระยะสองเมตรนะอ่ะอยู่ประมาณนี้ได้ไหม หนึ่งจุดเก้า นะครับ เอาไม่ได้นะครับต้องใกล้กว่านี้หน่อย น่าจะต้องวงใกล้ๆตัวแบบนี้ครับเนี่ยฟึบตบถ้าเป็นตัวถือบอลอยู่แล้วมันจะตบเฉยๆนะครับถ้าเป็นเป้าหมายการส่งบอลมันจะพุ่งก่อนนะประมาณนี้ ulti นะหวังว่าจะไม่งงนะครับหวังว่าหวังว่านะหวังว่าจะไม่งงนะครับก็มีเท่านี้นะครับ <laughs> น้อยปะวะน้อยปะเบนโอ้โหไม่มีเลยเลยอ่ะถ้าใครอยากรู้มันเก่งยังไงก็ต้องย้อนกลับไปดูพวกทาลง talent นะครับมันมันมันโหดมากไอ้ talent พวกนั้นอ่ะ <laughs> โหดจริงท่าเธออะไรก็ไม่มี <laughs> มีแค่ dunk อย่างเดียวเลยนะครับเออแต่ buff มันโหดมากอ่ะให้ดูกระโดดสองรอบไหมกระโดดสองรอบแล้วกันนะอ่ะกระโดดบล็อกสองรอบนะครับกระโดดบล็อกสองรอบนะฟึบฟึบนะได้สองทีนะครับแล้วมันจะมี cooldown นะเห็นไหมกระโดดบล็อกสองรอบนะครับสามสิบห้าวินะ cooldown นะครับมันจะโดดต่อเนื่องต่อไม่ได้แล้วนะครับเห็นไหมจะได้เท่านี้นะครับแต่ว่าแค่ปกติเนี่ยมันก็แบบมันก็แบบรี cooldown มันก็ reset ไวอยู่แล้วนะเห็นปะมันแทบจะเหมือนบล็อกสองครั้งอยู่แล้วเนี่ยครับเออ พัวนะผมจะตบเซตเคอรี่ตบตบเซตเคอรี่สักหน่อยพัวดีครับแต่จริงๆท่าบล็อกเบนเท่มากนะครับเออมันเป็นท่าแบบเฉพาะตัวเขาเลยเนาะเห็นปะกระโดดเอามือคว้าแบบนี้นะครับ พัวนี่แล้วผมเก็บบอลได้นะครับนี่เห็นปะเพื่อนเราจะได้ buff เห็นปะมันจะเป็นวงสีๆแบบนี้นะครับใต้เท้าเนาะก็คือเกมบุกครั้งเนี้ยของเรานะครับมันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับถ้าเราบล็อกได้ป้องกันได้เนาะอันนี้ก็เป็น buff เพื่อนที่ดีนะครับอ่ะโอเคไปต่อไปเราไปดูส่วนสุดท้ายครับส่วนของการ enhance นั่นเองเนาะ enhance อันแรกครับจะได้ค่า dunk ขึ้นมาบวกสองแต้มครับและได้ skill มาก็คือในระหว่างรอบป้องกันนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ของเบนครับจะเพิ่มขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์ ครับและถ้าหากฝ่ายตรงข้ามนะครับทำคะแนนไม่ได้ครับเป็นเวลา ยี่สิบห้า วินะค่าแต้ม ulti ของทีมเรานะครับจะเพิ่มขึ้นต่อวิไปเรื่อยๆครับเอออันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะนับข้าม shot clock ด้วยหรือเปล่าเนาะเออแต่น่าจะนับหมดนะครับแบบถ้า reset shot clock แล้วแล้วเขายังเก็บบอลได้ต่ออย่างเงี้ยแล้ว shot clock มันนับต่อแบบนี้ครับแล้วถ้าเขายังทำแต้มไม่ได้เนี่ยแต้ม ulti ของทั้งทีมเราจะเพิ่มขึ้นสามแต้มไปเรื่อยๆต่อวิไปเรื่อยๆนะครับเอออันนี้ก็เหมือนจะดีนะกดดันได้ดีนะครับบวกสามแต้มต่อวิไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าฝ่ายตรงข้ามจะทำแต้มได้เลยนะอันนี้ดีมากนะครับผมว่า เอ็น หนึ่ง ก็โหดนะแค่ได้วิ่งเร็วเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เก่งแล้วนะครับต่อไปไปดูที่ Enhance สามครับหรือว่า Level สี่เนาะจะได้ค่าบล็อกขึ้นมาบวกอีกห้าแต้มครับแล้วเมื่อเบนนะครับทำการแย่ง rebound ครับค่าแย่ง rebound ของเบนจะเพิ่มขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์ ครับต่อไป Enhance ขั้นที่ห้าครับหรือว่า Level หกเนาะจะได้ค่า Vertical เพิ่มขึ้นมาอีกบวกห้าแต้มครับแล้วเมื่อเบนนะครับอยู่ในระยะบล็อกแล้วบล็อกไม่สำเร็จนะครับเบนจะเก็บ stack ไว้หนึ่งอันครับ stack ได้สูงสุดสองอันครับแล้วแต่ละ stack นะครับจะเพิ่มระยะเวลาในการบล็อกมากขึ้นครับและแต่ละ stack นะครับจะเพิ่มระยะเวลาในการบล็อกของเบนเพิ่มมากขึ้นครับก็คือต่อให้เบนนะครับกระโดดเร็วเกินไปหรือว่ากระโดดช้าเกินไปครับเบนก็ยังจะลอยตัวค้างไว้ในอากาศนะครับแล้วก็ทำให้บล็อกได้สำเร็จครับและ stack ก็จะถูกเคลียร์ไปนะครับหลังจากที่บล็อกสำเร็จแล้วเนาะก็คือโดดก่อนก็ยังมีโอกาสบล็อกได้ทันนะครับโดดช้าไปก็ยังมีโอกาสบล็อกได้ทันเหมือนกันนะครับเออท่านี้เนี่ยโคตรดี เอ็น หก นี่คือเป็นการบล็อกที่โหดมากนะครับเบนจะบล็อกโหดขึ้นมากๆเลยนะครับสำหรับ เอ็น หก เนาะต่อไปครับไปดูที่ partner ครับ partner คนแรกครับจะบวกค่าการ rebound ครับ partner คนที่สองครับจะบวกค่า vertical ครับ partner คนที่สามครับจะบวกค่าการบล็อกครับอ่ะก็หมดแล้วนะครับสำหรับ Ben Wallace น้อยมากคลิปนี้น่าจะค่อนข้างสั้นเลยนะครับ เพราะมันมีน้อยจริงๆแทบไม่มีอะไรเลยนะสำหรับ Ben Wallace นะครับเป็นตัวที่โอ้โหค่า status เอ่ยค่า buff เอ่ยแบบเปอร์เซ็นต์นู่นนี่นั่นคือเยอะมากนะครับเป็นตัวที่แบบทำเปอร์เซ็นต์อะไรต่างๆได้เยอะมากๆก็สมแล้วนะครับที่ไต้หวันให้ tier เก่งมากนะครับมันเก่งจริงๆนะมีเท่านี้ครับถ้าผมแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับเป็นการแปลแบบคร่าวๆเท่านั้นนะครับให้รู้ว่าเบนมันเก่งประมาณไหนเนาะจะได้เตรียมตัวกันถูกนะครับถ้ามันเข้าเซิร์ฟ global แล้วก็ไปดูสกง skill อะไรกันอีกทีนะครับไปคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับอยากให้ผมทำตัวอะไรต่อคอมเมนต์มาไว้ด้านล่างได้เลยครับแล้วเจอกันคลิปใหม่ครับผมสวัสดีครับ